จับตาประชุมรัสเซียยูเครนช่วงนี้นะครับ หากมีข้อตกลงหยุดยิงอาจเป็นบวกต่อหุ้นยุโรปได้ ด้าน Fed Minutes นะครับชี้ความกังวลเงินเฟ้อมากกว่าเรื่องของประเด็นทางด้านตลาดแรงงาน อาจส่งผลให้โอกาสในการลดดอกเบี้ยยากขึ้นนะครับ ด้านอินเดียเดินหน้าปฏิรูปลดภาษีส่งผลบวกต่อหุ้นอินเดียในภาพรวม ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในเคาะซื้อ SEASON 2 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับรายการเคาะซื้อ SEASON 2 นะครับ รายการที่จะอัปเดตมุมมองการลงทุนนะครับ พร้อมกับกองทุนเคาะซื้อประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันเลยจริงๆ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนิดนึงนะครับว่าเวียดนามเนี่ยเขาจัด Entertainment Complex ซะแล้วนะครับ เราฟังไปจริงๆเหมือนไทยเราจะ พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนเวียดนามนะ แต่เข้าใจว่าของไทยเองได้มีการถอนออกจากสภาไปแล้วนะครับ แต่ส่วนของเวียดนามก็ได้มีการดันเรื่องนี้นะครับขึ้นเตรียมที่จะหนุนให้เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะยาวต่อไปนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้จริงๆแล้วในภาพรวมเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าก็ยังมีจุดกังวลก็คือเรื่องของค่าเงินของเขานะครับ ว่าค่าเงินดองเนี่ยก็ยังมีทิศทางอ่อนค่า เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์กันนะครับ โอเค มาทบทวนนิดนึงนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อย่างที่ผมได้เกริ่นในตอนต้นนะครับ เพราะว่าโอ้หุ้นเวียดนามนี่ขึ้นเด่นจริงๆนะครับ ทั้งในประจำสัปดาห์แล้วก็ขึ้นแรงที่สุดในรอบเดือนด้วยนะครับ ในขณะที่ในแง่ของภาพสัปดาห์เนี่ยสินทรัพย์ที่มีการพักฐานลงมาก็เป็นตัวของ Bitcoin นะครับ รวมถึงจริงๆก็เป็นสินทรัพย์เดียวกันเลยนะครับ ในรอบเดือนก็คือ Bitcoin ก็มีการพักตัวนะครับ ส่วนผลตอบแทนรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะพบว่าในแง่ของตัว Healthcare นะครับมีการปรับตัว ฟื้นต่อได้นะหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีพูดถึงประเด็นนะครับที่บริษัท Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett เนี่ยได้เข้าไปลงทุนในหุ้นประกาศออกมาว่าเขาได้เข้าไปสะสมลงทุนในหุ้นตัว United Health นะครับแล้วก็ทำให้ sentiment นะครับภาพรวมของการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Healthcare เนี่ยเริ่มดูดีขึ้นหลังจากราคาย่อมาก่อนหน้านั้นพอสมควรเลยนะครับก็เริ่มฟื้นสัปดาห์นี้ก็ยังฟื้นต่อเนื่องนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังฟื้นต่อเนื่องนะครับ 2% นะครับแต่ว่าในกลุ่มเทคโนโลยีเองเนี่ยก็มีการพักฐานลงมานะครับก็สะท้อนแหละว่าเรื่องของ valuation ที่เริ่มตึงตัวนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็เริ่มที่จะเหมือนกับตื้อๆแล้วนะครับไม่ไปไหนมาหลายวัน นะครับแต่ว่าในขณะที่ตลาดหุ้นจีนจริงๆแล้วเนี่ยเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่โดยดัชนี CSI 300 นะครับแล้วก็ตัวของเวียดนามก็ยังดียุโรปก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ประเด็นสำคัญกันดีกว่าว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับถ้าเราติดตามในส่วนของตัวการเจรจาสันติภาพ ยูเครนรัสเซียนะครับจริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นภาพนะครับว่า ผลการเจรจาเนี่ยมีทิศทางที่ค่อนข้างที่จะ เป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสังเกตจากสีหน้าอะไรต่างๆแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าภาพรวมตรงนี้เองเนี่ยเรายังต้องติดตามในช่วง2สัปดาห์ข้างหน้าอีกนะว่าการเจรจาระหว่างปูตินกับเซเลนสกี้เนี่ยเรื่องการหยุดยิงเนี่ยจะมีทิศทางเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้ามันมีการเจรจาไปในทิศทางตรงนั้นได้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทาง ยุโรปเนี่ยนะครับ มีการสั่งซื้อพลังงานเนี่ยพวกไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติหรือต่างๆเนี่ยจากรัสเซียค่อนข้างเยอะนะครับพอมีประเด็นเรื่องของสงครามเนี่ยทำให้ยุโรปเองเนี่ย เรื่องของสัดส่วนในแง่ของการสั่งซื้อตรงนั้นเนี่ยลดลงไปพอสมควรนะครับหรือประมาณสัก 10% ซึ่งถ้าเกิดมีการยุติสงครามตรงนี้ได้เนี่ยยุโรปอาจจะกลับมาสั่งซื้อพลังงานตรงนี้จากทางรัสเซียได้เนี่ยนะครับก็จะช่วยในแง่ของการลดต้นทุนนะครับซึ่งก็จะเป็นผลบวกต่อยุโรปในภาพรวมได้เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่หุ้นยุโรปก็เป็นกลุ่มที่เราก็แนะนำในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยซึ่งก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับก็ผมว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่เราน่าจะติดตามตรงนั้นได้ว่าจะทำให้หุ้นยุโรปในภาพรวมเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นต่อไปได้นะครับ ส่วน Fed Minute นะครับเราเห็นว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเสียงส่วนใหญ่ยังเห็นนะครับในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับจากเรื่องของมาตรการทางภาษีนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้มีคนพูดกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เราเริ่มเห็นทิศทางในส่วนของตัวตลาดแรงงานเนี่ยตัวเลขเนี่ยเริ่มที่จะดูไม่ค่อยดีนักนะครับก็อาจจะเพิ่มโอกาสให้เฟดเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยได้นะครับในการประชุมในเดือนกันยายนนะครับแต่ปรากฏว่า Fed Minute ที่ออกมาตรงนี้เนี่ยนะครับก็ชี้ว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยยังกังวลในเรื่องของตัวเงินเฟ้อพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าใน เดือนกันยานี้อาจจะมีโอกาสที่ตลาดเขามองไว้ประมาณสัก 70% เนี่ยที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทิศทางดูแล้วเฟดยังบอกโอ้เงินเฟ้อที่เกิดจากภาษีเนี่ยดูแล้วยังมีความน่ากังวลอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้การลดดอกเบี้ยตรงนี้ยากได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดข้อตกลงนะครับการเจรจาการค้าระหว่าง EU กับ US นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้มันสร้างความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เป็นการพูดคุยในของการข่มขู่กันจริงๆก็เป็นการขู่ของทางฝั่งสหรัฐซะเยอะนะครับแต่ว่าพอมันมีการเจรจาตรงนี้ออกมาตัวเลขสุดท้ายเนี่ยหลายตัวออกมาที่ 15% เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราประเมินว่าตรงนี้น่าจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ประกอบการในยุโรปนะโดยเฉพาะจริงๆและกลุ่มอุตสาหกรรมยาเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่เคยถูกขู่ว่าจะขึ้นภาษีก่อนหน้านี้นะครับเหมือนภาพรวมของในสหรัฐอเมริกาด้วยเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับก็น่าจะตอบสนองเชิงบวกต่อข่าวนี้ได้นะครับส่วนดัชนี PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการนะครับในส่วนของตัวยุโรปเองเนี่ยที่ผ่านมาก็ยังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยแน่นอนมันบ่งชี้นะครับในเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยที่เริ่มส่งสัญญาณเศรษฐกิจเป็นแบบขยายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น PMI ในส่วนของ manufacturing หรือว่าในส่วนของ service นะครับก็ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับต่อเศรษฐกิจยุโรปในภาพรวมจริงๆนะครับ มาที่จีนบ้างนะครับก็จริงๆจีนตอนนี้เนี่ยเขามีการตั้งเป้านะว่าจะใช้ชิป AI เนี่ยนะผลิตเองภายในประเทศเนี่ย 70% นะครับภายในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นจุดที่พูดง่ายๆว่าเขาก็พยายามที่จะหันมาหนุนให้บริษัทผลิตชิปในจีนที่จริงๆตอนนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยยังตามหลังของสหรัฐอยู่นะครับอย่างเบอร์หนึ่งอย่าง SMIC หรืออย่างหัวหงเองเนี่ยหัวหงที่เป็นเบอร์2นะครับ SMIC เองเนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งที่เน้นชิปที่มีต้องบอกว่า เป็นธุรกิจที่เป็นแบบ foundry นะคือรับจ้างผลิตทั้ง SMIC ทั้งหัวหงนะครับแต่ว่า SMIC เนี่ยจะเน้นชิปที่เป็นแบบขั้นสูงหน่อยส่วนหัวหงเนี่ยก็จะเน้นชิปที่เป็นแบบขั้นกลางนะครับแบบชิปในรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือ EV นะครับแต่ SMIC ก็เน้นชิปที่อยู่ในมือถืออันนี้ก็จะเป็นแบบซับซ้อนกว่านะครับทั้งสองบริษัทเองเนี่ยก็มีทิศทางที่ต้องบอกว่า ชิปปัจจุบันเนี่ยเขายังผลิตแบบต่ำกว่า7นาโนเนี่ยยังยากอยู่นะครับเพราะคือเทคโนโลยียังสู้กับทางยุโรปอย่าง TSMC เนี่ยยังไม่ได้นะครับแต่ว่า โทษครับเทคโนโลยีเนี่ยยังสู้ทางสหรัฐหรือว่าทาง TSMC ของไต้หวันเนี่ยยังไม่ได้แต่ว่า ก็อันเนี้ยสิ่งที่ทางภาครัฐจีนเนี่ยออกนโยบายนี้มาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าผลักดันนะให้อุตสาหกรรมภายในประเทศเนี่ยพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อให้มาสู้นะครับกับทางฝั่งตะวันตกได้นะครับซึ่งก็ต้องเรียนว่า ผมว่าสุดท้ายแล้วจีนเองเนี่ยถ้าดูในแง่ของการพัฒนาเรื่องของ AI ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่ผ่านมาเขาก็พัฒนามาได้อย่างรวดเร็วนะครับและดูจากสัญญาณที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเมื่อต้นปีนะครับมีการเรียกประชุมเนี่ยภาคเอกชนผู้บริหารภาคเอกชนเยอะแยะจำได้ใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นทิศทางที่ส่งสัญญาณชัดแหละว่าจีนเองเนี่ยเขาจะหันกลับมาสนับสนุนเนี่ยภาคเอกชนแล้วผมว่าเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็เป็นหัวใจนะครับของจีนด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าทิศทางตรงนี้น่าจะส่งผลบวกต่อหุ้นเทคโนโลยีโดยเฉพาะชิปของจีนในระยะยาวได้เหมือนกันนะครับจริงๆต้องเรียนว่า อย่างตัว SMIC เนี่ยทาง InnovestX เราก็เพิ่งมีออก DR ไป list ในตลาดหุ้นไทย SMIC 23 นะครับแล้วก็หัวหง 23 ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น DR บนหุ้น 2 ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยยังไม่มี 2 ตัวนี้ที่อยู่ใน ตลาดหุ้นไทยเลยนะครับก็ท่านใดสนใจลงทุนก็ต้องไปดูจังหวะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมตรงนั้นดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งได้นะครับ จีนเองเนี่ยมีการใช้ขาดดุลทางการคลังคือใช้การใช้จ่ายทางการคลังเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อใช้ในเรื่องของการมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าอันนี้เนี่ย การใช้จ่ายทางการคลังตอนนี้ของจีนเนี่ยเป็นการขยายตัวที่เร็วที่สุดในรอบ3ปีนะซึ่งจริงตอนนี้เราประเมินว่าสิ่งที่จีนทำเนี่ยก็คือใช้นโยบายการคลังในเชิงรุกนั่นแหละนะครับเพื่อช่วยในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับถ้าดูภาพตรงนี้ก็จะเห็นแหละว่าตัวเลขของการใช้จ่ายทางการคลังนะครับเรื่องของการอัดฉีดเงินนะครับที่ทางจีนเองเนี่ยก็ ผลักดันตรงนี้มาพอสมควรเลยซึ่งก็ทำให้หุ้นจีน A share นะครับหรือว่าตัว CSI 300เนี่ย ตอนนี้มีทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงๆก็สูงสุดในรอบปีละนะครับมองภาพในส่วนของตัว household cash เนี่ยคือเงินนักลงทุนรายย่อยเนี่ยคนจีนเนี่ยออมเงินค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยยังอยู่ในสัดส่วนที่ยังสูงอยู่เลยความหมายคือยังมีเงินอีกอยู่จำนวนมากนะครับที่อาจจะกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นจีนได้ถ้าเกิดนักลงทุนมีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงนี้ผมว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ตลาดหุ้นจีนเอง รอบนี้เนี่ยถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นว่า volatility เนี่ยหรือความผันผวนเนี่ยค่อนข้างต่ำคือหุ้นจีนขึ้นแต่ความผันผวนต่ำคือต่างจากในอดีตหรือว่าในตลาดอื่นที่บางทีหุ้นจีนเนี่ย ปรับตัว ขึ้นมาแรงแต่ขณะที่ความผันผวนก็สูงด้วยอันนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ขึ้นแรงก็อาจจะมีโอกาสลงแรงได้แต่การขึ้นโดยที่ความผันผวนต่ำเนี่ยเป็นไปได้ว่าเป็นการทยอยขึ้นค่อยๆขึ้นนะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะช่วยให้การขึ้นรอบนี้ของตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นมาอัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจญี่ปุ่นสั้นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆต้องเรียนว่าหุ้นญี่ปุ่นก็มีการปรับขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันแต่ว่าก็เริ่มชะลอตัวไปบ้างนะครับจริงๆตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยก็คือตัวเลขส่งออกเนี่ยหดตัวแรงสุดในรอบ4ปีนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้ ต้องเรียนว่ากระทบแหละต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะทำให้ทาง BOJ หรือแบงก์ชาติญี่ปุ่นเองเนี่ยมีความระมัดระวังนะครับในการที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันประชุมครั้งถัดไปก็19กันยานะเพราะฉะนั้นจริงๆตอนนี้กลยุทธ์การลงทุนเรายังเน้นสำหรับหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเน้นกลุ่มที่ได้อานิสงส์จากเศรษฐกิจในประเทศนะครับอย่างกลุ่มบริโภคหรือว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์จากอย่างน้อยในภาพรวมก็เป็นภาพของตัวดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นนะครับของในญี่ปุ่นเองเนี่ยอย่างกลุ่มธนาคารหรือรวมถึงหุ้นขนาดเล็กนะครับที่พึ่งพารายได้ภายในประเทศเป็นหลักอินเดียสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นข่าวใหญ่นะครับก็มีเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีการบริโภคนะครับก็คือตัว Goods and Saving Tax นะครับหรือ GST ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นการลดภาษีแหละและการลดภาษีของเขาครั้งนี้ก็เป็นการลดแบบถาวรด้วยนะก็คือพูดง่ายๆว่า ลดภาษีตรงนี้เพื่อรองรับแรงกดดันที่ทรัมป์เนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์จากสหรัฐเนี่ยขู่ที่จะขึ้นภาษีอินเดียเนี่ยสูงถึง 50% นะครับก็เลยทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ประกอบกับทางS&P นะครับก็มีการปรับอัปเกรด credit rating ของทางอินเดียขึ้นมาด้วยนะครับจริงๆไทม์ไลน์ก็เนี่ยเป็นตามที่ทางทีมเก็บข้อมูลมาให้ดูนี่นะครับแต่ว่า อินเดียเนี่ยยังมีความเสี่ยงอยู่นิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของการที่ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมครับที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีบอกว่าโอ้ขู่อินเดียนะว่าจะมีการขึ้นภาษีไป 50% นะหากอินเดียยังมีการซื้อสินค้าอะไรต่างๆกับทางรัสเซียอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยความเสี่ยงที่เราต้องติดตามว่าหากเรื่องของการเจรจาเพื่อยุติสงครามยังไม่จบลงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงนะครับต่อเรื่องของเศรษฐกิจอินเดียได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆณตอนนี้เองเนี่ยแม้ว่าทิศทางอินเดียจะดีขึ้นเนี่ยแต่ประเด็นเรื่องของ valuation ของหุ้นอินเดียก็ยังถือว่ายังไม่ได้ถูกนะ20 กว่าเท่านะครับแล้วก็ยังมีประเด็นความเสี่ยงตรงนี้ที่ต้องติดตามอยู่เหมือนกันนะครับเราก็ยังรอจังหวะสำหรับตัวหุ้นอินเดียอยู่ด้วยนะครับ ฝั่งเวียดนามนะครับก็มีการอนุมัตินะครับในส่วนของตัว Entertainment Complex นะครับก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปในตอนต้นนะแน่นอนว่าอันนี้เป็นการลงทุนขนาดใหญ่นะครับเพื่อหนุนนะครับในแง่ของการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI ต่างๆให้เข้ามาลงทุนในเวียดนามเพิ่มขึ้นซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็น story ที่ทางรัฐบาลเขาก็วางไว้ว่าโอ้โหเศรษฐกิจเวียดนามยังเติบโตไปได้อีกยาวไกลนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเวียดนามเองในช่วงที่ผ่านมาหุ้นก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าปัจจัยความเสี่ยงตอนนี้ยังมีเรื่องของค่าเงินดองนะครับที่ยังอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยอาจจะยังมีทิศทางที่จะอ่อนค่าต่อดีเพราะฉะนั้นจริงๆคนที่ไปลงทุนในหุ้นเวียดนามเนี่ยบอกโอ้โหกำไรเยอะนะครับหุ้นเวียดนามขึ้นเยอะแต่อย่าลืมนะครับพอ convert กลับมาเป็นบาทแล้วอาจจะกำไรไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพราะจริงๆส่วนที่ อันนี้ก็เป็นปัจจัยความเสี่ยงหนึ่งของคนที่ไปลงทุนในหุ้นเวียดนามเพราะว่าจริงสกุลเงินดองเองเนี่ยก็เป็นสกุลที่อาจจะไม่สามารถป้องกันความเสี่ยงได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนในหุ้นเวียดนามในช่วงนี้ผมก็คิดว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปรีบถึงขนาดไปไล่ราคานะเพราะหุ้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็อาจจะรอจังหวะของช่วงที่ตลาดมีการพักตัวก่อนที่จะเข้าไปสะสมใหม่หรือถ้าใครที่มีกำไรเยอะเนี่ยก็อาจจะแบ่งในแง่ของการหาจังหวะทำกำไรไปบ้างนะผมว่าก็เป็นจังหวะที่ดีเศรษฐกิจไทยนะครับปิดท้ายใน part แรกเศรษฐกิจไทยไตรมาส 2จริงขยายตัวดีกว่าที่คาดนะครับต้องเรียนว่าออกมา 2.8 นะทำให้ครึ่งปีเนี่ยออกมาตัวเลขได้ระดับ 3% นะครับโต 3% นะ เราไม่ค่อยได้เห็นตัวเลขระดับ 3 มานานนะครับก็ก่อนหน้านี้โอ้โหผมเห็นนักเศรษฐศาสตร์เห็นใครต่างๆว่ามองเศรษฐกิจไทยนี่จะโต 1% บ้างจะติดลบบ้างนะครับแต่อย่างน้อยเราสบายใจละครึ่งปีเราได้มาละ3นะครับครึ่งปีหลังเดี๋ยวไปว่ากันนะว่าผลกระทบจากภาษีทรัมป์จะเป็นมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องอย่าลืมก็คือว่าการดำเนินนโยบายการเงินโดยธนาคารแห่งประเทศไทยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมว่าอันนี้จะมีทิศทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะช่วยหนุนให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่หลายฝ่ายคาดไว้ก็ได้ลองดูครึ่งปีแรกสิออกมาได้ถึง 3% เลยนะครับส่วนของการเมืองไทยนะครับอันนี้ยังมีความไม่แน่นอนส่วนเราทราบผลไปละเรื่องของคดีมาตรา 112 นะครับที่ก็คุณทักษิณก็ไม่ได้ ก็รอดพ้นคดีนี้ไปนะครับซึ่งแน่นอนแหละก็ทำให้อย่างน้อยก็มีการคลายความกังวลไปบ้างนะครับในเรื่องของเสถียรภาพของภาพรวมของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าแม้ว่าคุณทักษิณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มี หน้าที่โดยตรงในรัฐบาลแต่ก็หลายฝ่ายก็ทราบแหละว่าท่านก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในเรื่องของการทำงานของภาครัฐบาลตรงนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆจุดนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ประเด็นต่างๆการเมืองที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในแง่ของไทม์ไลน์เราต้องติดตามต่อนะครับเรื่องของการคดีตัดสินคดีคลิปเสียงฮุนเซนของ นายกแพทองธารนะครับวันที่29สิงหาเดือนหน้ามีคดีปมชั้น14นะครับ วันที่9ถึง10กันยาก็ยังมีเรื่องของร่างงบประมาณแต่ข้อดีก็คือร่างงบปี69เนี่ยผ่านสสไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมี inverse case ว่าสมมติจะมีการยุบสภาหรือมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าทางสวเองเนี่ยก็สามารถที่จะโหวตผ่านร่างนี้ได้โดยที่ไม่ได้มีประเด็นตรงนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่านี่ก็เป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้เรามองว่าหุ้นไทยในช่วงนี้ก็อาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบอยู่เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องรอผลของศาลที่จะตัดสินในวันที่29สิงหานี้ด้วยนะครับ มาในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเองดัชนี S&P 500เนี่ยมีการส่งสัญญาณที่เรียกว่าเป็นbearish divergence นะครับก็คือพูดง่ายๆว่า เพิ่มความเสี่ยงตอนนี้ตลาดเองเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับที่ตลาดอาจจะมีการพักฐานในระยะสั้นอาจจะประมาณสัก 3% นะลงมาแถวๆสัก 6,100 6,200 ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆ bearish divergence ก็คือ indicator เนี่ยส่งสัญญาณไม่ได้ทำ high ใหม่นะแต่ว่าตลาดหุ้นทำ high ใหม่ก็มีโอกาสที่ตลาดอาจจะพักตัวได้นี่ก็คือเป็นสัญญาณในเชิงเทคนิคนะครับก็อาจจะให้ระมัดระวังแม้ว่าในระยะยาวเรายัง มองเป็นภาพบวกกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นอยู่นะครับ อีกสัญญาณหนึ่งที่เป็นสัญญาณระมัดระวังก็คือเรื่องของเงินที่ไหลเข้า hedging ETF นะครับอย่างพวกที่เป็น pro share ตัวที่เป็นฝั่ง short นะครับที่เป็น leverage เป็น inverse ETF นะครับหรือว่าตัวที่เป็นฝั่งต้องเรียนว่าการลดการถือกองทุนที่เป็น leverage ETF ตรงนั้นด้วยนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสัญญาณแหละที่บอกว่านักลงทุนตอนนี้เริ่มมีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่ไปเก็งกำไรจนเกินตัวแล้วก็เริ่มที่จะใช้สินทรัพย์ที่มีการ hedge เนี่ยในช่วงตลาดขาลงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันเพราะนั้นนี้ก็เป็น flow ที่เราเห็นนะครับแล้วก็นำมาอัปเดตเพื่อให้นักลงทุนเนี่ย ระมัดระวังการลงทุนในช่วงนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับจริงๆโดยเฉพาะในตลาดหุ้นสหรัฐแต่ว่าในขณะที่ตลาดหุ้นยุโรปเองอันนี้ภาพอาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ดัชนีสต็อก600เนี่ยครับทะลุกรอบสะสมในรอบ3เดือนทะลุขึ้นมาละคือพูดง่ายๆทำไฮในรอบ3เดือนนะซึ่งจริงๆอันนี้ก็คือได้รับแรงหนุนจากเรื่องของหากมีการยุติสงครามนะครับระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้หุ้นยุโรปเองก็มีทิศทางที่ดีนะครับอย่างที่เราเกริ่นไปในตอนแรกแหละแล้วก็จริงๆกองทุนที่เราแนะนำของยุโรปก็ยังเป็นตัว ESEGA อยู่นะครับส่วนจีนนะครับถ้าเรามองในมิติของดัชนีตัวเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับตอนนี้ทำจุดสูงสุดในรอบ10ปีนะครับแต่ว่าถ้าเราดู A-share CSI 300 ก็ทำสูงสุดในรอบปีนี้คือทิศทางดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าดูในแง่ของตัว Market Breadth เนี่ยตรงนี้ก็จะเห็นว่า ปริมาณหุ้นเนี่ยที่อยู่เหนือเส้น moving average นะครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย50 วัน 200 วันเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 90% เพราะนั้นจริงหุ้นในรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นกระจุกนะเป็นการขึ้นแบบกระจายตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าก็ภาพนี้เอามายืนยันให้เห็นแหละว่าตลาดหุ้นจีนเองก็มีการขึ้นอย่างมีเสถียรภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับนั้นสรุปในภาพรวมนะครับก็ตลาดหุ้นเรายังมีทิศทางที่ระมัดระวังในตลาดหุ้นสหรัฐเพราะว่าอาจจะขึ้นได้จำกัดในช่วงนี้จาก valuation ที่ตึงตัวแล้วก็มีสัญญาณเตือนอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับส่วนหุ้นจีนหุ้นยุโรปยังมีทิศทางที่ยังชอบอยู่นะครับหุ้นเวียดนามเราดูจังหวะว่าอาจจะมีจังหวะที่นักลงทุนถ้ามีกำไรมาอาจจะเริ่มหาจังหวะทำกำไรหรือถ้าใครที่ลงทุนระยะยาวก็อาจจะต้องรอจังหวะที่ตลาดพักตัวก่อนที่จะเข้าไปลงทุนเพิ่มนะครับส่วนตราสารหนี้เรายังชอบอายุต่ำกว่า2ปีอยู่นะครับสินทรัพย์ทางเลือกทองคำช่วงนี้แกว่งในกรอบนะครับเพราะว่ารอลุ้นผลนะครับเรื่องของการเจรจายุติสงครามแล้วก็รีทไทยเรายังชอบนะครับก็เน้นในเรื่องของตัวปันผลที่ดีแล้วก็ สนับสนุนโดยเรื่องของนโยบายการเงินของผู้ว่าท่านใหม่ที่มีทิศทางที่ผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่เป็นส่วนของประเด็นติดตามสัปดาห์หน้านะครับมีส่วนของตัวงบนะครับมีส่วนของงบบริษัทจีนนะหลายบริษัทเลยนะครับมีตัวเลขเศรษฐกิจฝั่งสหรัฐนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับมันก็มีเป็นสรุปนะครับกองเคาะซื้อประจำสัปดาห์ที่เป็น medium term และก็ short term นะครับถ้าท่านใดมีการถือแล้วก็ติดตามนะครับเราจะมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับ สำหรับกองที่เป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็คือกอง KF CSI 300A นะครับก็คือเป็นหุ้นจีน A share ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า หุ้นจีนเองตอนนี้มีโมเมนตัมที่ดีขึ้นมากที่ผมได้เรียนไปนะแล้วก็ราคาหุ้นทำจุดสูงสุดของปีนี้นะครับแล้วก็ บอกว่าตัวกองนี้เป็นการลงทุนแบบ passive เลยนะครับแล้วก็ต้องเรียกว่ามีการกระจายไปยังกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งในกลุ่มที่เป็น New Economy และก็ Old Economy นะครับก็มีความน่าสนใจเลยนะครับผลการดำเนินงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปิดท้ายที่เดียวครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเรา InnovestX เราได้มีการออกนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีการออก DR 23 นะครับใหม่เป็น batch 2นะครับออกใหม่ 5 ตัวนะครับก็อันนี้ก็สะท้อนความเชื่อมั่นนั้นจริงๆก็เป็นตัวจีนหุ้นจีนทั้งหมดเลยนะครับสะท้อนความเชื่อมั่นเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่จริงภาพปีนี้หุ้นจีนก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับตัวที่เราออกใหม่ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวโหหง 23 ตัว SMIC 23 ที่ผมเรียนว่าเป็นหุ้นชิปนะครับหรือบริษัทอย่าง HKEX นะครับที่ก็เป็นหุ้นตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับก็มาจดอยู่ในเป็นหุ้นเป็นตลาดหลักทรัพย์และจดอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเรานำมาออกเป็น DR นะครับมีไขว้โฉนะครับเพื่อคล้ายๆ TikTok นะครับแล้วก็มี AIA บริษัทประกันชั้นนำนะครับของเอเชียนะครับว่าท่านใดสนใจก็หาจังหวะลงทุนได้ก็ไม่ว่าจริงๆไม่ว่าท่านจะมีบัญชีอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์ใดก็สามารถลงทุนใน DR 23 ได้ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึง3ตัวแรกที่เราออกไปแล้วด้วยแต่ถ้ามีกับทาง InnovestX เนี่ยท่านจะสามารถเข้ามาดูข้อมูลบนแอปพลิเคชันเราได้นะตรงนั้นก็จะมีข้อมูลบน DR หลักทรัพย์อ้างอิงให้เปรียบเทียบ น่าสนใจตรงนั้นด้วยนะครับ ส่วนของ Best Deal นะครับอันนี้ก็ฝากนิดนึงนะครับว่าเรามีกองทุนที่เราคัดมาให้นะครับว่าต้องมีติดพอร์ตนะครับก็ลองหาจังหวะสะสมทยอยสะสมสำหรับลงทุนระยะยาวนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าอันนี้ เรา มีโปร Best Deal เนี่ยถึงวันที่ 30 กันยาเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ไม่มี Front End Fee นะครับ 0% ก็สามารถที่จะเลือกสรรนะครับ คัดสรรลงทุนตามนี้ได้นะครับ สำหรับนักลงทุนนะครับที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสารรายการนะครับ สามารถดูได้ใน description ของรายการนะครับ หรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ Cafe Invest ของ InnovestX ครับ หรือถ้าใครใช้งานแอปพลิเคชัน InnovestX อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถดูรายชื่อกองทุนเคาะซื้อทั้งหมดประจำสัปดาห์นี้นะครับ พร้อมทำรายการไปด้วยได้ง่ายๆนะครับ เพียงกดปุ่มเมนูเทรดนะครับ แล้วก็เลือกแท็บ Funds นะครับ ก็จะเจอชื่อกองทุนเคาะซื้อทั้งหมดของรายการนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายการเคาะซื้อประจำสัปดาห์นี้ครับ แนะนำติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ InnovestX นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ กลับมาพบกันใหม่กับรายการเคาะซื้อ SEASON 2 ทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้า สวัสดีครับ
Cafe Invest แหล่งรวมข้อมูลการลงทุน พร้อมให้คุณเข้าถึงบทวิเคราะห์และกลยุทธ์การลงทุนทันสถานการณ์ ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันจาก InnovestX